อันนี้เส้นเฮ็ดเองติ
ค่ะเส้นเราลวกเองทำเอง
เครื่องแน่นๆ
แน่น
โอ้แสดงว่าเจ้ากินหลายเด้จารย์เมาเราหยิบให้หลายอยู่
ใช่
ต้องให้ค่ะ
อันนี้ธรรมดานะครับผมเนี่ย
ธรรมดาค่
ก็ได้
อันนี้ธรรมดานะครับพี่เสียดอะพี่เสียดกินไม่หมด
ะ ไอ้จ้ากินไม่หมดอันนี้
อ่าใส่หมูกรอบด้วยนะครับผม
จ้ะ
พิเศษกินไม่หมดธรรมดากินหมดเลย
หลายอยู่แล้ว
มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วยเครื่องแน่นๆ
อ่ามีใส่ไข่ด้วยนะครับผม เครื่องแน่นๆ
โอ้ยผู้ใดคิดฮอดวะ
แสดงว่ามีคนคิดถึง
มื้อนี้บ่ถูกดองเลยติ
บ่เพราะว่ามือว่านว่านอินบ่แตกเลย
โอ้ย
<laughs> ว่าพ่อใหญ่ท็อป
บ่แม่นดอกมันมันน่าจะ
แล่นแล่นแล่นฮอดหกโมงแลง
มันน่าจะงานเงียบซื่อๆล่ะ
แม่นบ่
เพราะว่าได้อีกงานหนึ่งเมื่อวาน
อ๋อ
มื้อเช้ามีผู้หนึ่งได้สามรายการ
อืม
นั่นแม่